สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน METALEX 2025 นะคะ ตอนนี้อยู่กับบีค่ะ จากบริษัท Sodick Thailand วันนี้ Sodick มีเครื่องจักรมาแนะนำในงานมากมายเลยค่ะ เริ่มไปตั้งแต่เครื่องแรกที่บีจะพูดให้ฟังก็คือตัว AL60G ตัวนี้เป็นเครื่อง EDM เครื่องกัดเซาะชิ้นงานนะคะ ส่วนตัวนี้ถัดไปเป็นตัว robot ที่เอาไว้จับชิ้นงานที่กัดได้จากเครื่อง EDM ตัวนี้แล้ว ถัดไปเลยค่ะ ก็จะเป็นของมิตูโตโยมิตูโตโยจะเป็นเครื่องตรวจจับคุณภาพชิ้นงาน ส่วนตัวนี้ UH430L ค่ะ จะเป็น High Speed Machining Center ทำงานด้วยความเร็วสูง เป็น Linear Motor ทั้งหมด 3 แกน XYZ ถัดไปก็คือเครื่อง wire cut ค่ะ wire cut ตัวนี้เป็นวลีสั้นๆของ Sodick คือลวดตัดเหล็ก การตัดงานโดยการใช้ลวดเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าในการตัดชิ้นงาน ถัดไปเครื่องฉีดขึ้นรูปพลาสติกค่ะ คือ Injection Molding Machine ตัวนี้เป็นตัวเล็กที่สุดของบ้านเลยเอามาโชว์ GL 30A ทั้งหมดนี้เป็น 5 เครื่องของบริษัท Sodick ที่นำมาโชว์ในงาน METALEX 2025 วันนี้อยากจะเรียนเชิญผู้ประกอบการทุกท่านไม่ว่าจะเป็นรายเล็กหรือว่ารายใหญ่ ช่องทางการติดต่อก็คือ www.sodick.co.th ขอบคุณค่ะอาริกาโตโกไซมัส